พี่เมย์พี่ล็อตรีวิวขอเสนอไอเทมถูกและดี ถูกขนาดไหนนะหรอก็แค่ร้อยห้าสิบกว่าบาทเองสองแบงค์แดงบีดอนค่ะเพื่อนๆหรูหรามากๆในราคาแค่นี้ เขาประกอบง่ายมากๆด้วยนะคะ หมุน สามร้อยหกสิบ องศาเลยจ้า หมุนมาข้างหลังกล่องก็เจอวิธีการประกอบของเขาเลยค่ะ ลองมาประกอบพร้อมๆกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้น้องเป็นชั้นวางเครื่องสำอางแบบหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ และไม่ต้องกลัวว่าจะประกอบไม่ได้เลยค่ะ เขาประกอบง่ายมากๆเลยนะคะ ประกอบตามในคลิปนี้ได้เลยนะคะอันดับแรกเราก็แกะชิ้นส่วนทุกอย่างออกมาวางรวมกันก่อนค่ะ แต่ตัวเนี้ยที่เขาให้มาทุกวันนี้พี่เมย์ก็ยังไม่รู้เลยนะคะว่ามันใส่ตรงไหน ถ้าเพื่อนๆรู้ช่วยบอกหน่อยค่ะ น้องตัวนี้จะเป็นตัวฐานนะคะ เราตั้งฐานที่มันหมุน สามร้อยหกสิบ องศาไว้ก่อนเลย จากนั้นติดตั้งแผ่นกลาง อีกแผ่นเข้าหากันแบบนี้ แล้วก็ใส่ลงไปได้เลยตามล็อกมันเลยนะคะ และหลังจากนั้นก็ติดตั้งชั้นบนได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้สนุกมากค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถนะคะ ใส่เข้าไปตรงไหนก็ได้นะ เหมือนจิ๊กซอว์เลยค่ะ ใส่ง่ายมากๆ วางเครื่องสำอางของเราแบบไหนก็ใส่เข้าไปแบบนั้นได้เลยตามใจชอบเลยนะคะ คิดว่าน้องจะประกอบง่ายขนาดนี้เลยค่ะ และสวยแบบหรูหรามากๆเลย เรามาลองวางเครื่องสำอางของเรากันนะคะข้อดีก็คือเครื่องสำอางของเรานะคะ มีความสูงแค่ไหนก็สามารถเลื่อนระดับชั้นได้เลยค่ะ วางของได้เยอะมากๆเลยนะคะ ประกอบเองได้ง่าย ๆ ใส่ของได้เยอะประหยัดพื้นที่ไปอีก ดูแข็งแรงนะในราคาแค่ร้อยห้าสิบกว่าบาทเองค่ะเพื่อนๆ ส่วนชั้นบนสุดนี้เพื่อนๆสามารถวางได้เลยนะคะไม่จำกัดความสูงเลยค่ะ มีช่องให้เราใส่เยอะมากๆเลยนะคะสำหรับชั้นบนเนี่ยเหมาะมากๆเลยสำหรับใส่พวกลิปสติกหรือน้ำหอมตลับแบบนี้เลยค่ะ วันนี้พี่เมย์พี่ล็อตรีวิวนำสินค้าดีและถูกแบบนี้พิกัดที่ตะกร้าสีเหลืองด้านล่างซ้ายมือของคลิปนี้เลยค่ะ